เซียมซีมันได้จากไหนอะ
ก็ตอนแพ็ค
ได้ตอนแพ็คตอนไอ้กล่องก็อยากได้ <laughs> เอาไปทำอาวุธ
อ๋อ ได้ดิเอากล่องไปเลยเอาอะไร
ใช่ ไม่เป็นไรพี่เอาไปเถอะ
ไม่เอาไปเลยเดี๋ยวเวลาไม่มีใช้ก็ขอปังอยู่ดีอะ เอาอะไร
กระเป๋าสิบสี่ค่ะ อืม
ได้มาทั้งสี่อัน
สุดยอด
ป๊าป๊า
หืม
หนูมันดวงไม่ดีเหมือนที่มาม่าบอกจริงๆแหละอาจจะ หนูไม่ได้เลยอะ
<laughs>
โอ้ my god
นี่เดี๋ยวปังเดี๋ยวถ้าพี่หาดกับโรลีนเดี๋ยวขอเปิดได้ไหม ซี เอ็ม ซี เดี๋ยวถ้าเอยอ่างเปาถ้าได้เงินเดี๋ยวเอาเงินที่แบบเปิดได้คืนให้แต่ถ้าได้ ซี เอ็ม ซี ขอเก็บเพราะ ซี เอ็ม ซี มันกิฟให้กันไม่ได้
แต่หนูมีเซียมซีในตัวอันนึงเอง
เจมซีไว้ทำอะไรอ่ะ
เอาไปแลกกระเป๋าแมว
อ๋อโอเค
ใช่เดี๋ยวเปิดให้ถ้าเกิดได้เงินเดี๋ยวปังบวกบวกบวกว่าได้เงินเท่าไหร่ในจำนวนสิอันที่พี่ให้มาอะไรเงี้ย เดี๋ยวเอาเงินที่กิฟคืนให้แต่ว่าถ้าเกิดได้ ซี เอ็ม ซี ขอ ว่าเงินใน ซี เอ็มซี
อ๋อ
มันจะมีหนึ่งร้อยห้าร้อยห้าพันหมื่น
เกมยี่สิบสี่อ่ะเฮ้ยผมเคยแข่งนะสมัยเด็กๆอ่ะ
พี่ฮะ แล้วดอกสมมืติว่าเต็มรถเต็ม
อ ม
ร้อยโลปังอ่ะมันได้รอบละประมาณเฉลี่ยประมาณห้าห้าซอง ห้าหกซองต่อรอบ
อืม
อืมเมื่อวานก็เปิดได้มาสองหมื่น
อืม
โห โอ้โห ดวง นั่นดวงเหรอ
ไม่ไม่มันได้ได้ห้าพันไงได้ห้าพันห้าพันห้าร้อยห้าร้อยหนึ่งพันอะไรเงี้ย อืม
ทำไมหนูเปิด หนูเปิดตั้งสิบสองอัน
ดวงปังมันน่าจะดีเพราะว่า
หนูได้แค่เจ็ดพันเอง
ยอดเยี่ยมเลยเกมยี่สิบสี่
สิบสอง
ดวงนี้มันทิ้งไปกับ กับอาวุธแล้วน่ะ มันก็มันควรจะดีบ้างอะนะ ถ้ามันจะซวยไปหมดมันก็ไม่ไหวมั้ง
เฟอร์โรลีนอ่ะ
ป๊าป๊าพรุ่งนี้ป๊าป๊าจะมาไหมอ่ะ
ก็หวังว่าจะมาได้แต่ก็ไม่รู้จะเสร็จกี่โมงแหละ
โอเค
แปดสองเจ็ดสี่เจ็ดครับ
มาม่าล่ะมาม่ามีธุระหรือเปล่า
อืมพรุ่งนี้มาถ้าไปออกไปทำบุญมาเดี๋ยวก็คงมาแหละมั้งดูก่อนเดี๋ยวบอกอีกที
โอเค
อืม
โหอย่างไวมาไปก้อนเทพจัดจัด
พี่หาดจะตีอาวุธอะไรเพิ่มไหมคะหรือว่าไม่ตีแล้ว
เออน่าจะตีปากนะคะ มันมีชุดตีอาวุธอยู่อ่ะ อ่ะ ไปอย่างไว
ชุดเตรียมอาวุธคืออะไรอะป๊าป๊า
ก็เปิดกาชามาไง
มันเป็นกล่องเหรอ
ใช่เป็นกล่อง
กล่องเอาไว้ที่อาวุธอะเหรอ
ใช่หนึ่งกล่องก็ตีได้หนึ่งที
ป๊าป๊าไม่ไปช่วยหมาม่าเหรอ
ก็หมาม่าบอกไม่เอาไงเมื่อกี้ถามแล้วไง
เออวะ
เราไหวปะเนี่ย
หนูง่วง
เหมือนกัน จะล่วงอะเนี่ย เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะก็เราเลยเป็นคนชวนมาไม่ต้องพูด
ป๊าป๊า เดี๋ยวก็ชวนป๊าป๊าไปอยู่กับมาม่าไง
ก็มันใช้เวลาไม่รู้เวลานี้
เออ
อาแกล้งเหรอ
ป๊า มา ป๊าป๊าป๊าจะกินหัวหนูแล้วอ่ะ
อ่ะมันจะกินหัวหนูทำไมอ่ะ
ใช่
พี่หาดจะกินหัวลูกเหรอ
ยังอีกยังอีกยังอีกยังจะฟ้องอีก
เออ มามาดูดิ ป๊าป๊าดูหนูด้วย
อ้าวพี่ไปดูลูกทำไมอ่ะ
ไม่ได้ดุเลย
เหรอ
ป๊าป๊าดูหนู
ลูกเข้าใจผิดน่ะ
ป๊า
พี่พูดว่าไง
ป๊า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 ดูเชียวหนูสิเนี่ย
เฮ้ยขึ้นตรงนี้ได้ด้วยวะ
ว่า
วะ
ว่าใช่ไปตามไหม ง่วงง่วงละสิง่วงละสิเนี่ย
เฮ้ย ขึ้นตรงนี้ได้ด้วยวะ
ป๊าป๊าย้อนย้อนเยอะๆหนูอ่ะง่วง
ยังไม่ได้เหรอ
ใช่จะ จะไปนอนแล้วไปป๊าป๊าอยู่กันสองคน
มาว่าหนูพ่อเป็นลิง คือ พี่ชายหาดเป็นลิงเหรอ
ป๊าป๊า ป๊าป๊า
อะ ว่าไงลูก
ป๊าป๊าบอกป๊าป๊าถามว่าป๊าป๊าเป็นลิงเหรอ
<laughs>
อุ๊ย
หาอะไรให้ป๊าป๊าทำเถอะเดี๋ยวป๊าจะล่วงแล้วเนี่ยเอาจริง
ป๊าป๊าไหวไหมป๊าป๊าไม่ไหวป๊าป๊าไปก่อนก็ได้
ไม่ได้
แต่หนูแต่หนูเอาไปเอาไปโพเอาไปแพ็คแล้วก็เดี๋ยวเอาตังค์ให้นะป๊าป๊า
บอกว่าจะอยู่เป็นเพื่อนก็อยู่เป็นเพื่อน ไม่เป็นไรอยู่เป็นเพื่อนก็บอกว่าจะอยู่ก็อยู่เนี่ย
ไม่ไงหนูเป็นห่วงนะเนี่ย
อ้ามตามสัญญาไง คำไหนคำนั้นอยู่แล้วป๊า
อ้าวป๊าหาย
<laughs> หาไม่เจอดิ
โอ้โห
เถอะ
ป๊าป๊า ป๊าป๊าขึ้นยังไงอ่ะโอ้ยเอา อ๋อมันขึ้นไม่ได้อ่ะ
หาทางดิ
โอ้โห หนู หนูหนูไม่ใช่ลิงแบบป๊าป๊าน่ะ
โอ้
ป๊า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 บอกว่าหนูมีพ่อเป็นลิง หนูเชื่อแล้ว
<laughs>
ว่าอันนี้คืออะไรอ่ะ
นี่เหรอเส้งจี้ไงลูก
เส้นจีคืออะไรอ่ะ
เส้งจี้คือกระเพาะปัสสาวะหมูไง
ฮะ
ใช่เส้งจี้คือกระเพาะปัสสาวะ
กระเพาะปัสสาวะ
ใช่ ส่วนอันนี้คือ กระเจียวน่ะ
ฮะ
นี่เห็นไหมเนี่ยดูดิกระเจียวหมู
ป๊าป๊ามองยังไง
นี่ไงดูดิ นี่ไง
อ๋อ
เนี่ย ก็ดูดิ กระเจียว
ทำไมหนูเห็นมันเหมือนน่องไก่เลยอะ
กระเจียวเราดูดีๆมันคือกระเจียวเนี่ย
มองยังไงไปคะหนูเห็นมันเป็นเหมือนน่องไก่เลยป๊าป๊า
มันคือกระเจียว โลดูยังไง
อ้าว
อ่ะทำไมโลดูยังไงเป็นน่องอ่ะ
หนูหนูหนูไม่เคยเห็นกระเจียวหมูอะ
นี่ไงเนี่ยดูสิเป็นอย่างนี้แหละกระเจียวหมูฮะ เป็นอย่างนี้แหละ
แล้วป๊าป๊าหนูดูกระเจียวหมูเลยนะ
<laughs> อ้าวก็ลูกบอกลูกไม่เคยเห็นไงนี่ให้ดูเนี่ยกระเจียวหมู
หนูเห็นอันนี้เหมือนถุงขยะเลยอะ
ไม่ใช่ถุงขยะ เนี่ยมันมันกระเพาะปัสสาวะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
แล้วเขาเอาจะไปทิ้งใช่ไหม
ใช่ใช่เอ้ยไม่ใช่เขาเอาไปทำเป็น เป็นเส้งจี้ไงลูกไม่เคยกินเส้งจี้เหรอ
ไม่หนูไม่เคยได้ยินมาก่อนด้วยมันคืออะไร
กินในสุกี้ไงเนี่ยแบบพรุ่งนี้หนูไปนะร้านสุกี้แล้วสั่งเลยขอเส้งจี้หนึ่งถาด
ฮะ เซี่ยงจีเป็นยังไงวะ
เออแล้วเวลากินก็นึกภาพว่าเรากินฉี่หมูอะ
อิว
อร่อยเลยอะเอาจริงอร่อยอร่อยป้าชอบ
ฮะ ฟ้าชอบกินฉี่หมู
เอออร่อยเลยเคี้ยวกรุบกรุบ
มามา มาม่า ป๊าบอกว่าป๊าป๊าชอบกินฉี่หมู ป๊าป๊า
โหลมันขี้ฟ้องจริงเว้ย ทานได้ทานได้ทุกคนมันสุกแล้ว อร่อยเดี๋ยวผมก็ชอบกิน อะไรอีกอะ
นี่ มาม่าได้ยินด้วย
มันไม่ได้ยินเหรอถ้าเราไม่ไปฟ้องอะโหลฮะ
มาหนูไม่ได้ฟ้อง
เรานี่ก็เป็นเด็กขี้ฟ้องเหมือนกันนะ
หนูไม่ได้ฟ้องหนูไปบอกว่าหนูแค่จะไปบอกมาม่าบอกเออไปถามมาม่ามาม่ารู้จักไอ้อะไรจีจีไหม มาม่าบอกว่ามาม่าได้ยินแหละมาม่าจะอ้วกแหละ
อืม
มาม่าบอกว่าอย่าไปหากินตามป๊าป๊านะคนอะไรกินฉี่หมู
เฮ้ยมันอร่อยจริงๆลองดิไปเลยพรุ่งนี้สั่งร้านสุกี้อร่อยอร่อยจัดเลย
อิว
นี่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 เรามาดูนี่ เห็นไหม
ไหน
อันนี้คือกระเจียวหมูก่อนโดนตัดน่ะ เห็นไหม
ขาไม่ใช่หรอ
กระเจียวดูยังไงเป็นขากระเจียวเนี่ย
นี่ไง อันนี้เป็นตัวมันใช่ไหมแล้วก็อันนี้เป็นขาแยก
เอ๊ะแล้วกระเจียวมันออกมาจากหัวแล้วปะล่ะกระเจียวก็ออกมาจากตัว จริงๆเนี่ยกระเจียวก็ออกมาจากตัวเนี่ยแหละ
ทำไมก่อนตัดมันอันเบอร์เริ่มแล้วพอตัดแล้วมันเหลืออันแค่นั้นนะป๊าป๊า
อ้าว ก็เวลาตัดแล้วมันก็หดเป็นธรรมดาลูก
เอ่ม
ใช่ นี่นี่มาดูนี่มาดูนี่
อันนี้คืออะไร
ข้างบนนะมันแขวนตรงส่วนปลายของกระเจียวนะลูก
ฮะ
ข้างล่างตอนนี้ก็คือถุงอัณฑะไง
คือมันอันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอป๊าป๊า
เอา เราเคยเห็นปะล่ะ
ไม่เคย
เออนี่ไง ไม่เคยเห็นก็เห็นซะเนี่ยแหละ
ป๊าป๊านี่มันครึ่งหนึ่งของตัวหมูหรือเปล่า
ไม่ใช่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 เราเข้าใจผิดละนู่นนู่นตรงส่วนปลายนู่นน่ะ กระเจียวส่วนปลาย ตรงเนี้ย ถุงไข่ <laughs> เราเขา
ป๊าป๊า
เราเขา เอ้าจริง
เอาดี เอาดีเออเอาจริงๆมันคือจริงๆหรือเปล่าเดี๋ยวป๊าป๊าดูแล้วสับสนไปหมดแล้วเนี่ย
ๆโอ้จริงๆว่าแต่มาม่าเสร็จหรือยังเนี่ยเราศึกษาอนาโตมีของไข่มานานมากแล้วเนี่ย
ป๊าป๊า
ฮะ โอ๊ย
กำลังสอน
มาม่า
ได้ความ
กำลังสอนวิชาสาธารณสุขให้กับโรลีนอยู่นะ
ป๊า ป๊าป๊าป๊าบอกว่าอันเนี้ยเขาแขวนกระเจียวส่วนปลายของหมูเอาไว้และอันนี้คือถุงไข่
หรอ เออ อืมอืม หาดเมื่อกี้
โอ้ หายง่วงเลยกู
โรลีนบอกว่าพี่กินฉี่หมูเหรอ
ฮะ
เออใช่ไหม
ไม่มันมัน มันมันก็เป็นส่วนประกอบหนึ่งของอาหารน่ะ
เออเหรอ
ฉี่หมู แงะ
อืม
แล้วโรลีนเคยกินอะไรแปลกๆไหม
แปลกๆเหรอ
อืม
เคย
อะไรแปลกสุด
อืมแปลกสุดที่เคยก็น่าจะเป็นงู
อืมแล้วพี่หาดแปลกสุดกินอะไร
อืม นึกก่อน จระเข้มั้งถ้าจำไม่ผิดเคยกินทีหนึ่ง
รู้เหมือนกันเลย <laughs> แปลกสุดของปาปาคือกินเนื้อจระเข้ด้วย
ไม่หนูหนูหนูก็เคยกิน
มันจะหยุยๆหน่อยเนาะ
มันมันก็จริงๆมันก็คล้ายๆไก่นะ
มันนิ่มมันมันนิ่มกว่าพี่
เออแต่มันนิ่มกว่าหน่อยนึง
หนูว่ามันแย่
มันนิ่มๆแบบไม่รู้ดิบอกไม่ถูกมันกัดเข้าไปแล้วมันนิ่ม
เอาจริงๆก็บอก
มันไม่อร่อยเลย
เอาจริงๆก็ถ้าไม่คนบอกก็ไม่รู้อะเอาอย่างนี้ดีกว่า
เออตอนนั้นป้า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 ก็กินไปเยอะอยู่ซึ่งพอมีคนบอกแล้วแบบเออ
มันก็เหมือนไก่แบบ
แอะ
ลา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  ผมเด็กบึงนาครับอยู่ KKTown บางทีก็ทำแต่เรื่องดีๆแต่บางทีก็ไม่ค่อยจะมีผมเด็กบึงนา